นี่เกิดอะไรขึ้นกับข้า หรือเป็นเพราะว่าปราณดำที่เจ้าเคยให้กับข้า มันเหมือนกับลมปราณนักพรตมารที่ธาตุไฟเข้าแทรก เจ้าคงไม่ใช่นักพรตมารหรอกใช่ไหม
ยี่ เฮ้ย ใช่ ข้าเป็นนักพรตมาร
ที่เจ้าบอกจะถูกกลืนกินคงไม่ใช่จะเปลี่ยนข้าเป็นนักพรตมารนะ
เฮ้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก สงบสติก่อนมีวิธีแก้อยู่เข้าใจไหม
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ยจะจะทำอะไรนะ จะกัดข้าเหรอ
ข้าจะกัดเจ้าให้ตายเลย
ยี่ ปล่อยนะ
กัดให้ตายไปเลย
เย้
เย็นหุย เด็กดี มีสติหน่อย มีสติหน่อยนะ พ้นขีดอันตรายแล้วนะ ไม่ต้องกลัว
ข้ากลัวจนจะบ้าแล้วเจ้ารีบมัดข้าไว้เร็ว
เออมัดไปเลย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง